สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลา ICT Genius9 นายอัจฉริยะนะครับในคลุกวงข่าว Modern Nine TV กับผมหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์นะครับ วงการไอทีของเรานะครับมีเรื่องให้อัปเดตมากมายทีเดียวเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมานำเสนอในแต่ละวันครับ และวันนี้ถ้าอยากพูดคุยกับเราใช้ #ICT Genius9 นะครับอัปเดตข่าวสารวงการไอทีกันเลย หนึ่งในเทรนด์ไอทีประจำปี 2013 นะครับที่ผมได้พูดไปช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ 3D Printer นะครับมันเป็นเครื่องปรินเตอร์ที่จะช่วยทำให้จินตนาการของดีไซเนอร์เนี่ยสามารถที่จะออกแบบชิ้นงานจากโปรแกรม 3D Studio Max หรือว่าซอฟต์แวร์ออกแบบ 3D อื่นๆเนี่ยนะครับแล้วสั่งปริ้นออกมาได้เลย ล่าสุดนะครับ 3D Printer มีโอกาสช่วยเหลือชีวิตทารกน้อยคนหนึ่งครับในมิชิแกนสหรัฐอเมริกาครับเรื่องของเรื่องก็คือน้องคนนี้เนี่ยป่วยเป็นโรค tracheomalacia อาการก็คือหลอดลมอ่อน จนทำให้เกิดการผิดปกติทางการหายใจ จนส่งผลให้บางครั้งอาจจะหยุดหายใจไปชั่วขณะหนึ่งครับ โอ้ อันนี้น่ากลัวนะฮะ คุณหมอบอกว่าโอกาสที่เกิดกับทารกน้อยมีเพียง 1 ใน 2,200 คนเท่านั้นเอง คณะแพทย์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนครับ ก็เลยใช้เจ้าเครื่อง 3D Printer นี่แหละครับ ในการปริ้นอุปกรณ์ที่จะช่วยยึดเกาะปอดของน้องนะครับในระหว่างที่ผ่าตัดครับทำให้สามารถหายใจได้ โดยชิ้นส่วนวัสดุที่เอามาใช้นะครับในการปริ้นออกมาเขาเรียกว่าโพลีคาร์โปแลคโทนนะครับซึ่งจะเป็นพลาสติกที่สามารถย่อยสลายออกไปจากร่างกายได้เมื่อผ่านไป 2-3 ปีนี่และในขณะนั้นนะครับเนื้อเยื่อของร่างกายคนเราก็จะไปเกาะติดตัววัสดุชิ้นนี้นะครับจนปรากฏกลายเป็นหลอดลมใหม่ในที่สุดครับปัจจุบันหนูน้อยทารกคนนี้มีสุขภาพแข็งแรงดีนะครับโตขึ้นเมื่อไหร่บอกเพื่อนๆได้เลยว่าทุกวันนี้ที่รอดตายมาได้เพราะปรินเตอร์นะเนี่ย ช่วง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน Samsung Showtime แอปพลิเคชันที่รวบรวมความบันเทิงให้สามารถรับชมรายการทีวี ภาพยนตร์และซีรีส์ออนไลน์ได้อย่างจุใจ เริ่มต้นการใช้งานต้องลงทะเบียนสมัครสมาชิกก่อน โดยสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลย เลือกรับชมภาพยนตร์ทั้งไทยและเทศผ่าน Movie Store ที่มีภาพยนตร์ให้คุณเลือกมากกว่า 600 เรื่อง ฟรี 90 วัน โดยเลือกรับชมได้ทั้งภาคไทย โอ้ เสียงหล่อจริงๆ และ Soundtrack Hi Hello ก็ได้ Live TV ชมรายการทีวีสดทั้งช่องฟรีทีวีและเคเบิลทีวีไม่พลาดทุกรายการโปรด ด้วยฟีเจอร์ชมย้อนหลังได้ 72 ชั่วโมง พร้อมผังรายการที่อัปเดตให้ดูเวลาอย่างครบถ้วนทีวีซีรีส์จากวิกิระบบรับชมซีรีส์ดังย้อนหลังจากเกาหลี ที่จะเอามาไว้บนมือถือให้รับชมความบันเทิงออนไลน์ได้ไม่มีสะดุดได้ทุกเวลา โหลดฟรี เฉพาะผู้ใช้ระบบปฏิบัติการ Android บน Samsung Galaxy ดาวน์โหลดด่วน ICT Smart News โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา นายสมบูรณ์เมฆไพบูลย์วัฒนา รองปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นประธานการแถลงข่าวการจัดงาน iNet Bangkok 2013 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-8 มิถุนายนนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยกระทรวง ICT ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชน สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชน บริษัท TOT จำกัดมหาชน สมาคมผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไทย มูลนิธิสารสนเทศเครือข่ายไทย หรือ THNIC Internet Society ประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตทั้งในและต่างประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีเสวนาวิชาการด้านพัฒนาการ และบทบาทอินเทอร์เน็ตที่มีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และวิถีชีวิตของคนในประเทศ รวมทั้งเป็นการผลักดันให้เกิดการรวมตัวของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาและการใช้อินเทอร์เน็ตทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษา และภาคประชาชน โดยมุ่งหวังว่าผลจากการจัดงานครั้งนี้ จะทำให้เกิดกลุ่มเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยที่เข้มแข็ง และสามารถผลักดันให้การทำงานเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป
ICT Genius9 กำลังผ่านช่วง 3 เดือนแรกนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากบ่งบอกความรู้สึกอันจะมีประโยชน์กับเรา ช่วยกรุณาใช้ facebook.com/ictgenius9 เม้นต์กันเข้ามาเต็มที่เลยครับ สวัสดีครับ